โอเคครับแต่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นบัน one block แบบ เร็วๆนะครับแบบยาวๆไปเลยแต่ผมจะมีตัวช่วยอยู่หนึ่งตัวช่วยครับผมไม่งั้นมดไม่งั้นมันจะไม่ธรรมดาอืมของผมมาเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะครับ เนี้ยโอเค นี่ โอเค แป๊บนึง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าแป๊บนึงอย่าพึ่ง แป๊บนึงอัดคลิปอยู่ โอเคนะครับนี่นี่คือ mod Ben Ten นะครับ ผมชอบเล่น mod นี้มากเลยโอเคเริ่ม อุ้ยหีบ หาย enchant ครับผมขอบคุณครับผม ชอบจริงๆ ขนมปังมาไอ้สมุดเกือบไป เจ้ากล่อง เราจะขยายพื้นที่นะครับ เดี๋ยว เริ่มทำการขยายพื้นที่กัน เฮ้ย โอ้ มา ผมได้ไม้แล้วครับได้ไม้แล้ว อืม <gasps> นั่น อะไร ได้ฟักทองมาเดี๋ยวไปทำไฟฟักทองนะครับ ขยายพื้นที่ก่อนแล้วกัน เอ้ยไอ้ยอุ้ยเกือบ อืม ก่อนอื่นเราต้องทำแบบนี้ก่อนเอาไม้มาก่อน ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก่อนแล้วกูจะทำยังไงนะครับ ผมรู้แล้วว่าจะเอานั่นไปทำไมแป๊บนึง เดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนนะสติงไฟ อืม ผมจะลองกระโดดลงไปข้างล่างดูนะ แล้วก็บินนะครับ โอ้ยจะลง เออ อย่างนี้สิ ใช้บล็อกนะครับต่อนะครับ ตรงนี้ เอ้ย ดีดีดีเอ้ย ผมคิดได้ เออผมฉลาดมากเลย โอเค แป๊บนึงยังยังยัง เราก็เดินตักบล็อกได้แล้ว แป๊บนึงนะครับ เอาแป๊บนึงเอาแป๊บนึง เรากำลังขุดดินอยู่ กำลังขุดดิน ถ่ายคลิปอยู่ โอเค เราได้ไม้ต่างชนิดมามากเลย โอเค ให้ไม้ดีๆก็ไม่ให้ โอเค เราเริ่มทำการขยายพื้นที่กันได้เลย ต้องแปลงเป็นสติงไฟ ทำไมงวดนี้ใช้สติงไฟบ่อยจัง มา โอเคนะ โอเค เราจะบินไปสำรวจข้างล่างนะครับ เราจะบินมาสำรวจหน่อย ที่ตรงนี้นะครับ โอเค เราลงมาแล้ว โอเค ขวามต่อย โอ้ยเจ็บ มา อ่ะ โอเค เราได้ดินกับ มา เราเริ่มทำอุปกรณ์กันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ได้ไม้หลักชนิดมาด้วย มา เอาเข้ามาหนึ่ง ปั๊บ ขนมปัง ขุดไม้ ขุดหิน อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเราทำที่ขุดดีกว่า สติ๊ก ไม้ สติ๊ก ที่ขุดดิน บล็อกปูนยุง ดิน เติมอันนี้อะไรเนี่ย ไม้ ปุ๊บ ดิน ปั๊บ ปั๊บ เติม ไม้ โอเค อืม งั้น เราใกล้มืดแล้ว มันจะเกิดไหมเนี่ย ไม่เกิดหรอกมั้ง ไม่เห็นเลย เก็บของก่อนดีกว่า นี่แบบ เริ่มปฏิบัติการ อาหาร ขยายพื้นที่เริ่มปฏิบัติการขยายพื้นที่เดิน ปฏิบัติการขยายพื้นที่ ปิดอันนี้ก่อนไม่ได้อยากจะสู้มา ปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บปีบ ปุ๊บปั๊บปีบปั๊บ ปุ๊บปีบโอเคครับผม กดบินไปด้วยครับมาบินครับเราจะบินครับ โอเคเผื่อเกิดอุบัติเหตุไง เราขยายพื้นที่แล้วต่อไปเราก็เริ่มขุดนั่นได้ เอ้ยเราได้แตงโมมาแล้ว ไม้ครับผม ไม้ ดิน ดิน น อยู่ไหนฟะเนี่ย เสียว เอาคนดีๆตกลงไปนะ แป๊บนึงนะมันไม่ค่อยสว่างนิดนะ ตัวแรก เอาเล็บเล่น ขอโทษขอโทษนะ แสงสว่างมาแล้ว นะครับผม โอเคนะโอเคนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย